ต้องบอกเลยครับถ้าใครยังไม่ดูคลิปผมนะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบผมขับ CRF สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับทุกๆคนตัว สามร้อย แอล นะฮะ นี่ทุกคน เอาแล้วครับ เอา กราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่องนายมะตูมนะฮะ แล้วก็มีท่าประจำตัวของเรานะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะผมอยู่รถเปิดประทุนของผมเองนะทุกคนฮะเป็นไงล่ะครับทุกคนล่ะ ตอนนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะฮะโอ้โหรถเปิดประทุนไม่มีเครื่องนะ โอเค เออ หาขวบมึงเลยเอา อ่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมครับน้องๆที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับท่านใดนะที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะฮะรบกวนนะครับไปกด subscribe ให้หน่อยนะทุกคนอ่าสำหรับที่ที่นะครับผมกด subscribe แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะวันนี้นะครับผมไม่ได้พาทุกคนมารีวิว บักเปิดประทุนนะฮะไม่ใช่นะฮะทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวมามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ เนี่ยทุกคนดูท่ายืนผมบอกโอ้รถเปิดประตูของจริงนะฮะของจริงเลยนะฮะแต่ไม่มีเครื่องนะฮะมา ผมจะพาทุกคนนะฮะ มารีวิวนะฮะต้องบอกว่ายินดีต้อนรับเลยนะฮะ CRF สามร้อย แอล นะฮะเข้ามาสู่ครอบครัวของ สาย Enduro นะฮะนาเชือก Enduro นะฮะ Full Team นะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมแบบ happy มากๆนะฮะมี CRF สามร้อย แอล นะฮะเข้ามาในครอบครัวแล้วนะฮะสุดยอดเลยทุกคนผมทำได้แล้วครับทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคน ตามมานี่นะฮะไม่ต้อง ไม่ต้องปิดจะต้องบังกันเลยนะฮะทุกคนต้องบอกเลยว่า เป็นไงทุกคน ก็แบบ ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะฮะ <laughs> อย่าอย่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งโมโหผมนะครับผมโอ้บางคนมาคอมเมนต์แบบโอ้โหนะมา ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมก็ยังอยู่ในส่วนของ Enduro แล้วก็สายซิ่งทางเรียบนะทุกคนก็ต้องบอกว่าฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปไหนก็รับชมแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าจะด่าก็แชร์ด้วยนะครับแชร์แล้วค่อยด่าก็ได้นะทุกคน <laughs> มาก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะฮะเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะฮะคันนี้ก็คือ CRF สามร้อย แอล ปี สองพันยี่สิบ อ่าตากล้องเล่นกับกูแล้ว <laughs> ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วทุกคน ต้องบอกเลยว่าคันนี้น้ำหนักอยู่ที่ สาม ไม่ใช่สิ หนึ่งสามแปด กิโลกรัมเบามากบอกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถคู่บุญนะฮะ คันใหม่นี่ต้องบอกว่ามันเบามากๆนะทุกคน อืม ตอนนี้ก็ใส่ของแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผม แต่ก่อนจะไป ดูของแต่งเดี๋ยวขออนุญาตบอกสเปคเครื่องนิดๆนะฮะ น้ำหนัก หนึ่งสามแปด กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็ ซีซี นะฮะผม สองร้อยแปดสิบหก ซีซี อ่า
แปดร้อยแปดสิบหก
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาถูกแล้ว <laughs> แหมเล่นมุกไม่ตกใจ เออ แล้วก็ เออ ประมาณนี้แหละ หลายคนก็อาจจะดูข้อมูลกันแล้วนะฮะ แต่แล้วเดี๋ยวผมจะมา อธิบายนะครับว่ายางที่เขาให้มาล้อที่เขาให้มาเป็นขนาดเท่าไหร่ มาเริ่มกันเลยนะทุกคน มา ต้องบอกเลยว่ายางที่ให้มานะฮะผมขนาดขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ทีนี้ใส่ไปเป็น แปดสิบทับร้อยนะครับ ของ V Rubber นะทุกคน นี่ทรงก็จะประมาณนี้ ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะทุกคน บอกเลยว่าสวยมาก ล้อดำนะฮะ เป็นล้อดำที่สวยมากนะฮะ โช้ค อ่า โช้คเนี่ยเป็นโช้คหัวกลับนะฮะ ต้องบอกว่าจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะทุกคน <laughs> โช้คหัวกลับแล้วกัน อ่า โช้คหัวกลับมีความนุ่มนวลนะ มีความนุ่มนวลเหมือนกันนะทุกคน ต้องบอกเลยเหมาะสมสำหรับคนที่ขับท่องเที่ยว อ่า ขับท่องเที่ยว ไปไร่ไปสวนไปนา เออ อันนี้เหมาะสมนะฮะ ใช้ความเร็วไม่มาก ขับสนุกสนุกสบายเลยแหละ แต่ว่า สำหรับคนที่ชอบความเร็วนะฮะ อาจจะต้องเซตกันอีกนิดนึงนะทุกคนนะ มาล้อหลังทุกคน ล้อหลังนะครับเป็น ร้อยสิบทับหนึ่งร้อยนะครับ ขอบสิบแปดนะครับผมข้างหน้าขอบยี่สิบเอ็ดข้างหลังขอบสิบแปดนะครับ ใช้ยางเป็นดูโร่นะทุกคน อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวเฟรมนะตัวโครงนะฮะ เป็น twin tube steel นะฮะทุกคน ก็คือมันเป็นชนิดของ ตัวโครงนะฮะ ถ้าผมพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะฮะ ก็ดีใจนะฮะที่มีรถ สามร้อย แอล นะทุกคน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับทุกคน บัก ซี เอฟ ผมนี่ จอดทิ้งอ่ะทุกคนต้องบอกไม่สนใจเลยตอนนี้ก็จัดของแต่งใส่คันนี้อย่างเดียวเลยทุกคนไม่ธรรมดานะ มา เดี๋ยวเรามารีวิวของแต่งกันนะทุกคน ของแต่งเรามีนี่ ท่อนะฮะ ท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับทุกคน ตากล้องเท่าไหร่วะ ห้าพันห้า เออ เอาทำไมกูถามตากล้องวะ <laughs> ห้าพันห้านะทุกคนนะ เป็น full system full system ทุกคนอาจจะงงว่า full system คือยังไง ถ้าท่านใดทราบแล้วก็ ก็ทราบแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่ทราบ full system ก็คือ ไล่มาตั้งแต่ตรงนี้ทุกคน มานี่เลยครับ จนจบท้ายเขาเรียก full นะครับ แต่ถ้าของเดิมนะครับ slip on ตัวนี้เป็นของเดิมติดรถนะครับ ถ้า slip on ก็จะมีคอสวมตรงนี้แล้วก็ปลายเขาเรียกว่า slip on นะครับทุกคน เออนะครับ <laughs> แล้วก็มีนี่ครับ การ์ดนะครับ การ์ดมือเท่าไหร่วะ
การมือน่าจะ พันหนึ่งหรือเปล่า
อ่าประมาณพันกว่าๆต้องบอกว่าผมให้ตากล้องเป็นคนเซตอะไรให้ทุกคนแบบ ก็เงินมาเหลือๆทุกคนนะเออ <laughs> อ่ะนี่นะฮะ และประเด็นสำคัญนะฮะ item พิเศษนะฮะมีอยู่สอง item บนหน้ากากเรานะฮะนี่นะทุกคน นาเชือกผลไม้ซิ่งนะฮะมีเบอร์ติดต่อด้วยนะฮะ อ่านี่มีเบอร์ติดต่อด้วย แล้วก็นี่นะฮะนายมะตูมอ่า ต้องบอกเลยนะฮะว่า item พิเศษนะฮะอันนี้ นะฮะ ประมาณนี้นะของแต่งที่เราใส่ไปนะฮะ
แล้วก็ยางยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็
เออยางยางไม่ใช่ยางเดิมนะ ยางไม่ใช่ยางเออทำไมตากล้องบอกกูวะ <laughs> รถกูไม่ใช่หรอวะ ยางนะฮะยาง อ่านี่นะฮะทุกคนต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่ทุกคนยางเปลี่ยนใหม่นะครับยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่นะทุกคนอืม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงนะฮะเออผมบอกไปเลยฮะ item อีกสำคัญตัวเนี้ยเป็น item ช่วยชีวิตเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเซตนี้ สวยมากๆนะฮะของยี่ห้อนี้เลยไม่ต้องบอกเขาไม่สปอนเซอร์ อืมราคาประมาณ
พันห้าพันห้า
พันห้า เฮ้ยทำไมราคาถูกจังอ่ะไม่บอกนะผมไม่สปอนเซอร์นะถ้าจะสปอนเซอร์ติดต่อมาได้เลยนะครับผม อะไรในรถคันนี้นะฮะถ้าใครผลิตอยู่นะฮะสามารถส่งมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เลยนะทุกคนนะ นะฮะอันไหนที่ยังไม่มีนะฮะส่งมาให้ใส่ได้เลยนะทุกคนอืม จะเป็น CRF สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะตัว สามร้อย แอล กับ สองร้อยห้าสิบ แอล ก็รับนะฮะถ้าท่านใดสนใจจะนะฮะสนับสนุนเรื่อง อ่าของแต่งนะฮะทุกคน <coughs> มา ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นิดนึงนะฮะ ต้องบอกเลยครับถ้าใครยังไม่ดูคลิปผมนะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบผมขับ CRF สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับทุกคนตัว สามร้อย แอล นะฮะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนตากล้องนะฮะมาดูตอนผมยืนก่อนนะผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ขาผมรองเท้าแตะนะฮะถึงพื้นนะฮะขย่งนิดนึงนะฮะ ทั้งสองขานะครับ อ่า บอกเลยว่าทั้งสองขานะฮะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆนะฮะแค่นี้จบแล้วครับทุกคนเต็มเท้านะฮะเบี่ยงตูดนิดนึงนะฮะ ซ้ายขวาได้เหมือนกันนะทุกคนอ่า มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวแต่ว่าผมแอคไม่ รถ เอารถใครมาขับมาแอปด้วยอ่ะมาดูไมค์มาดูไมค์ run-in ไปแล้วนะฮะบอกเลยนะฮะไมค์ ร้อยหกแปดนะฮะหนึ่งหกแปดนะฮะกิโลเมตรนะทุกคน ไม่ได้แอคอะครับแค่ไม่เปิดเฉยๆนะครับทุกคนอืมมาฟังเสียงเลยขี้โม้ไอ้นี่ <laughs> เอ้า เอ้าโอ้ค่าเกียร์ค่าเกียร์ เอ้า อ่า อ่าประมาณนี้นะฮะ ต้องบอกว่าบริเวณที่เราอยู่นะฮะเป็นบริเวณของ บ้านพักเจ้าหน้าที่นะทุกคน <laughs> บ้านพักเจ้าหน้าที่ตำรวจนะทุกคนเออนะ ก็มีแต่น้าๆแหละครับผมมา ก็ เป็นไงครับทุกคน ซี เอ สามร้อยห้าสิบ สามร้อย แอล โอ้ทำไมผมพูดชื่อรถก็ยังชื่อผิดพูดอะไรผมยังไม่รู้อะไรเลย ใช่เลยแล้วกันไม่ใช่รถผมนะฮะอ่านี่รถเจ้าของรถนะฮะนี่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 นะฮะเดี๋ยวย้อนแสงนะฮะนี่
สวัสดีครับคุณผู้ชม
อา
สวัสดีทุก่คนครับสวัสดีครับ
เอาเอาเอาไม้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 นิดนึงไม้นิดนึงอ่าขอนิดนึงอ่า
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แอ๊กอะครับ
ฝากกดไลค์กดตามช่องนายมะตูมด้วยนะครับผม
นี่
โอ้โห
นายนุนะครับเพื่อนผมเองนะฮะ ต้องบอกว่านุ สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวเราจะมา ทำคลิปอาจจะทำคลิปในป่าด้วยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขับรถกันยังไงเดี๋ยวเราติดตามผมเลยนะฮะ ขับรถยังไงขึ้นยังไงแต่ว่า เขาซื้อมาเขาขับได้ทุกคนใครที่กำลังลังเลอยู่โอ้โหไม่ต้องลังเลพี่ซื้อเลยครับผมนะ คร่าวๆคันนี้ซื้อมาของแต่งนะฮะ ต้องถามเลยว่า จะแต่งอะไรเพิ่มครับผม
มีเพิ่มนิดหน่อยครับ อาจจะทำ เซตโช้คก่อนแล้วก็ชุดสเตอร์
ชุดสเตอร์
ครับผมแล้วก็
อ่า
แฮนด์นิดหน่อย
ครับ
มีแฮนด์เปลี่ยนแฮนด์ตอนนี้ก็รอรอเก็บตังค์ก่อนเอาแฮนด์แท้ไปเลย
เอาแฮนด์แท้ไปเลย
แฮนด์แท้ไปเลย
โอเค
ครับผมเบื้องต้นก็มีประมาณนี้แหละ
ก็ ครับผม เดี๋ยวขอขอไมค์หน่อย ผมลืมผมลืมเอาไมค์มา ก็ยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube นายมะตูมแล้วก็ฝากติดตามนุชาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะเฟซไปให้นะฮะนายนุชานี่ตอนนี้เขากำลังเป็นเจ้าของธุรกิจอ่าร้าน
ผลไม้ครับ แล้วก็หมูกระทะ
มีสองธุรกิจแล้วนะครับผมเพื่อนผมนะฮะสองธุรกิจมีผลไม้แล้วก็หมูกระทะเดี๋ยวเราติดตามใน Facebook ของเพื่อนผมนะฮะนุนะฮะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนายมะตูมด้วยนะครับ ไปกันนะครับผม